อายุเท่าไหร่ละครับ
50ค่ะ
ห้าหู50เหรอ
facelock บนกับเติมไขมันที่ชั้นตา
อ๋อ
ตามันดูเศร้าอ่ะมันโหงวเฮ้งไม่ดี
อืม ลึกโบเลย
ปัญหาคือตาลึกโบใช่ค่ะ
กี่เดือนแล้วครับ
2 เดือนครึ่งค่ะ
อ่ะพี่ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรครับ
พี่นกค่ะ
อายุเท่าไหร่ละครับ
50ค่ะ
ห้าหู50เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรไปครับ
ทำ facelock บนกับเติมไขมันที่ชั้นตา
อ๋อ
ทำตาไขมันตาลึก
คือตาลึกโบเลย
ปัญหาคือตาลึกโบใช่ค่ะ ตาลึก
กี่เดือนแล้วครับ
2 เดือนครึ่งค่ะ
แล้วคือปังคืออะไรครับ
คนเรามันอยู่ที่ดวงตา ถ้าเกิดเราทำไปแล้วโหงวเฮ้งมันดีขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเงินมันมาเอง
อ่า แล้วตอนนี้คือมา
คือก็ทำไปแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่มันก็ไหลเข้ามาเลยค่ะ
ก้อนใหญ่เลย
ก้อนใหญ่เลยค่ะ
และเราคิดว่ามันแบบมันเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวค่ะ
เกี่ยว
พี่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าพี่ว่ามันเป็นโหงวเฮ้ง
อ๋อ อืม
ก็คือการที่พี่บอกว่าตามันดูเศร้าอ่ะมันโหงวเฮ้งไม่ดี
อืม อืม
เราคนทำงานคนทำธุรกิจ
อืม
จริงๆมันก็มีส่วนแต่จริงๆอ่ะ ส่วนหลักใหญ่มันคือตัวเราอ่ะใช่แต่โหงวเฮ้งก็เกี่ยวนะคะ
อืม
ของเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ